ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆนะ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้ได้ชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขัดนะครับ ขัดเครื่องนะครับ ขัดเครื่องแล้วก็ใช้คนขัดนะครับ แล้วก็ลงสีให้นะครับ นี้ก็เสร็จแล้ว รอแล้วก็รอแห้งนะครับผมทีนี้แล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับเทสระบบส่งให้ลูกค้า นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของพี่กิตติพล นะครับกิตติพล ตัวนี้รางจะอยู่ที่115นะครับผมแถมให้5 เซน เพราะว่าที่ผมแถมให้5 เซนเพราะว่า พี่นะครับ พี่แกสั่งมามันจะอยู่ที่เมตร 10เนาะ110นะครับเมตร 10ก็คือ110 เซน มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ช่วงชักมันจะอยู่ที่70นะครับช่วงชักจากตรงนี้มาตรงนี้ปลายมันเหลือสั้นเนาะปลายมันเหลือสั้น นะครับผมก็เลย เพิ่มให้อีก5 เซนเป็น115 เซนเนาะมันจะได้สมส่วนมันนะเวลาเรายิงเป็นปีกค้างคาวนะครับ ยางจะได้ไม่ข้ามปลายเนาะ ยางจะได้ไม่ข้ามปลาย นะครับก็พยายามนะครับ เป็น115 เซนนะครับมันก็พอดีครับสมส่วนความยาวก็ไม่ยาวเนี่ยพอดี นะครับ พี่กิตติพงศ์นะครับตัวนี้ นะครับอีกฝั่ง ลายจัดๆเลยครับชุดนี้ ลายจัดๆเลย นะครับ ก็ลบเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับลบเหลี่ยมลบอะไรเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็จะขัดเครื่องเอานะครับ ขัดเครื่อง ขัดคนแล้วก็ลงสี พี่กิตติพล แล้วก็คุณนพรัตน์อันนี้ครับ เป็นกำคอยิงหนูเนี่ยครับ ตามันตาไม้โหมาติดตรงนี้ตรงนี้ หมานแน่นอนครับผายิงหนูครับตัวนี้ เป็นลูกไม้นะครับตัวนี้รางจะยาวอยู่ที่เมตร 20นะครับเมตร 20 เซน เนาะตัวนี้ รางจะยาวอยู่ที่เมตร 20เลย นะครับ รางยาวเมตร 20นะครับตัวนี้ ต่อท้ายให้ จำ แล้วก็ลำนี้ของพี่อติชาตินะครับพี่อติชาตินะครับ ตัวนี้จะเป็นชัก 80นะชัก 80 ราง 140 ปีกโรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ของพี่เขานะครับตัวนี้ เนาะปีกโรลเลอร์นะครับพี่อติชาตินะครับลายจัดๆเหมือนกันนะครับ ลายแจ่มๆเลยครับผม มาตรฐานชายไทย ชัก 80 รางเมตรยี่เมตร40นะครับรับประกันเลย นะครับ ใส่ยางถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ใส่สัก2เส้น นะถ้าไม่เอายางตึงเนาะ ถ้าเป็นยางตึง นะครับ แต่ถ้าเป็นปีกค้างคาว50เซนยางตึงๆหน่อยก็เอาเส้นเดียวพอ ถ้ายิงไม่ไกลเนาะ ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์นี้เส้นเดียวพอเอาตึงๆหน่อยเส้นเดียวเลย พอนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าจะมันอยู่ใกล้หรือไกลเนาะถ้าไกลมันก็ต้องได้เพิ่มยางขึ้นอีกเป็น2นะเพื่อไม่ให้แรงมันตก นะครับเผื่อว่าไม่ให้มันตกก่อนนะครับ ถ้านานาถามว่ามันจะนะครับมันจะยิงเข้าไหมนะเส้นเดียวไม่เหลือนะครับ เส้นเดียวนี่ทะลุรอยเชือกนะครับแต่ว่า ในระยะไกลๆที่เราใส่2เส้น3เส้นนะครับเพื่อให้มันถึงนะไม่ใช่ว่าให้มันไม่เข้านะให้มันถึงนะครับ บางทียิงประมาณ10 15แบบนี้นะครับ10เมตร15เมตรประมาณนี้เนาะที่เขาใส่2เส้น3เส้นนี้ก็คือ ให้มันถึงปลาพูดง่ายๆให้มันถึงปลาไม่ให้ลูกมันตกก่อนเนาะ นะครับแต่ถ้าเรื่องทะลุนี่ทะลุแน่นอนนะครับทะลุแน่นอนนะครับถ้า2-3เส้นขึ้น นะครับระยะ10-15นี่ไม่เหลือนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นเดียวก็ยิงเราก็ยิงตามปกติ 7-8 เมตร 9 เมตรนะครับเส้นเดียวนี่ก็ไม่เหลือครับรอยเชือกนะครับรอยเชือกนะถ้าเป็นยางตึงๆหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นยางหย่อนก็ รอยเชือกเหมือนกันนะครับถ้าระยะไม่ไกล นะครับ ส่วนมากมีแต่ทะลุหมดนะครับที่เคยไปยิงเนาะ ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าถ้าไกลเราก็ยิงเราก็ไม่เห็นมันเนาะ นะครับ ถ้ามันไกลเราก็ไม่เห็นมัน ส่วนมากมันก็เห็นใกล้ๆ นะครับชุดนี้ก็ที่ผมทำไว้ก็จะมีอยู่5กระบอกก็มีลูกค้าทักมาแล้วประมาณ ท่าน2ท่านเนาะที่ทักมาไว้ ก็มาจองไว้ก็ดูก่อนนะเดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวผมประกอบเสร็จก่อนนะครับ ให้ลูกค้าดูก็ทำไว้5กระบอกเป็นกำคอเนี่ยครับนี่ครับ จะเป็นกำคอเนี่ยทั้งหมด เนาะ นะครับตัวนี้ผมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ของพี่ อาร์มตัวนี้นะครับ ทรงนิ้วสอดนะครับ ราคาก็ 2,500 นะครับ ที่แรกผมว่าจะทำสีดำผมไม่ทำดีกว่าผมแบบ มันมีรอยแบบนี้เนาะนี่ มันมีรอยแตกลานแบบนี้ครับนี่ รอยแตกลานแต่ว่าผมจะยึดน็อตจากตรงนี้ น็อต3 นิ้วนะครับยึดเข้าไปเนี่ยครับแน่นเปี้ยแล้วทีนี้ผมจะกัดลายดีกว่าตรงคอมันเนาะ กัดลายครับกัดลายแล้วก็ทำสีดำดีกว่าตรงคอแล้วเพราะว่าผมเสียดายถ้าผมไปทำสีดำ นะผมเสียดายลายไม้นะลายเนื้อไม้มันสวยครับแบบนี้เห็นไหม ลายเป็นวงลายมันจัดๆนะครับเนาะลายไม้มันสวย เนี่ย ครับ แบบนี้นะครับผมจะกัดเป็นลายตรงคอเอา เพราะว่าลายไม้เสียดายลายไม้มันสวยครับ โชว์เนื้อไม้มันจะสวยกว่าเนาะ ที่เรียกว่าจะทำสีดำก็ราคาก็ 2,900 นะครับ 2,900 บาทนะครับรวมส่ง นะตัวนี้ รางก็ราง140นะครับชัก80นะ ราง140ชักจะอยู่ที่80เลยนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้แบบยางหย่อนก็ได้เพราะว่าปลายมันยาว นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็เอาใส่ไปยางหย่อนๆไปก่อนยิงหย่อนๆไปก่อนเนาะสำหรับมือเก่าก็ นะจัดยางตึงๆเลยก็ได้นะครับ ชัก80นะครับ แต่ผมชอบที่ผมทำชัก80นี่ก็คือมาตรฐานของมันเนาะชัก80ก็คือใส่ยางเส้นเดียวแล้วเราดึงมา มันจะได้ช่วงของมันนะครับช่วงหน่วงของยางเนาะช่วงหน่วงแล้วก็ช่วงแรงผลัก ของยางเนาะ นะเส้นเดียวก็ทะลุทะลวงนะครับไม่เหลือ นะเพราะว่ามันได้ช่วงด้วยนะครับได้ช่วงของมัน ก็ประมาณนี้อุ้ย โอ้โหขาเก้าอี้ผมแตกอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่อนะครับผม ขัด นะครับพรุ่งนี้ก็ขัดทั้งวัน เราผมเจาะรูหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่กลุ่มไก นะครับกำคอ ครับดูแต่ละก็บอกเนาะดูลายมัน ลายมันสวย ลายมันสวย นี่แบบนี้ครับนี่ เห็นไหม มันจะมีรอยแตกลานเนาะเป็นรอยแตกลานแต่ผมก็อุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่หักแน่นอนดูฝั่งนี้ก็นี่ครับ นี่ ดูเนื้อไม้ทำไว้นะครับ ถ้าอยากได้ก็คือนะครับแพ็คส่ง นะครับให้ลูกค้าเลยไม่ต้องรอคิวเนาะนอกจากว่าลูกค้าจะเอาแบบ ถ้าผมทำให้ลูกค้าจะไม่มีตำหนิเนาะถ้าผมทำให้ลูกค้าที่ถ้าลูกค้าสั่งจองนะครับจะไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ก็คือจะคัดหาไม้ที่มันดีๆให้ลูกค้าเลยนะครับที่ลูกค้าจองไว้เนาะ ก็จะมีบ้าง เล็กๆน้อยๆก็คือจะเป็นรอยตะปูมั่งเล็กๆน้อยๆนะครับจะมี แต่ส่วนมากพยายามก็คือเลือกไม้ที่ มันปลอดเลยที่เลือกให้ลูกค้านะครับ เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องฝากพี่ๆน้าๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็นะครับ จะ6 โมงเย็นแล้วครับผมนี่ครับ นะครับจะ6 โมงเย็นแล้วเนาะนี่ จะ6 โมงเย็นแล้ว ผมก็ต้องเก็บเครื่องของกลับบ้านก่อนพี่น้องแล้วก็มีผ่ายิงหนูของพี่ จิรายุทธนะครับเนี่ยครับผมแขวนไว้ผมลงสีให้เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม แพ็คส่งให้พี่เนาะ นะครับเดี๋ยวผมแพ็คส่งให้ก่อน แล้วก็ท้ายเปล่าพี่สุขสันต์นู่นครับอยู่ด้านในเนาะ ตัวนี้ครับท้ายเปล่ากำคอลงนิ้วพี่สุขสันต์ก็เดี๋ยว รอลงสีทีเดียวพร้อมกันกับชุดนี้เลย เนาะเดี๋ยวรอลงสีพร้อมกันเลยนะครับ กับชุดนี้เลย นะครับ รอลงสีพร้อมกันทีเดียวเลย เนี่ยครับที่ผมว่ามันมีรอยแตกลานก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าว่าของลูกที่ลูกค้าสั่งมาผมไม่ได้เอานะแบบนี้ให้ลูกค้า เนาะที่ลูกค้าสั่งนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมาจะเนียนแบบนี้เลยนะครับนะครับ นี่ก็นี่ครับจะเนียนๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ลำไหนวะนี่ นะพี่กิติพล ที่ลูกค้าสั่งมาก็จะเนียนๆนะครับจะเลือกให้แบบนี้เลย นะครับเนียนๆนะครับ โอเคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีผลต่อการยิงใดๆนะครับ ที่มันมีรอยก็แบบไหนวะ ผมให้ดูโอ้ เนี่ย สวยอันนี้สวยสวยชุดนี้มีแค่สองท้ายนี่แหละครับที่มัน นะครับพวกนี้ก็จะสวยหมดเลยนะครับ พวกนี้จะสวยหมดมีแค่เนี่ยสองอันเนี่ยแหละที่ผมว่าจะทำตรงคอ นะจะยึดน็อตเนี่ยครับมันจะมีรอยตรงนี้ นี่ ว่าจะยึดน็อตเข้าไปนะครับตรงนี้แล้วก็กัดลาย ครับตัวนี้ นี่ครับรอยแตกลาน นี่ครับ แล้วว่าจะทำสีดำแต่เสียดายลายไม้ครับโชว์แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ถ้ามันมีตำหนิก็ ลดราคาให้ลูกค้าเอา เนาะมันมีรอยแบบนี้ ท่อสองท้ายนี่มีรอย ตรงนี้ก็ ลดราคาให้ลูกค้าปกติแบบ 2,900 นี่ก็เหลือสัก 2,000 2,700 ประมาณนี้เนาะ <laughs> กัดลายให้ด้วยโหโคตรแจ่มประมาณนี้เนาะ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นโครงการเนาะคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวก็ โอเคครับผม นะครับก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มารับชมใหม่เนาะสำหรับพี่ๆนะๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมเสี้ยนตำมือผมอีก นะ เดี๋ยวนี้ก็จะลงคลิปไปบ่อยๆหน่อยนะวันสองวันลงนะครับวันสองวันลงหรือ 2-3 วันจะลงแบบนี้นะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเนี่ยโห นะครับเดือนสองเดือน ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะแต่ก่อน ทีนี้ก็ เดี๋ยวลงคลิปให้ชมเรื่อยๆครับวันสองวันลงหรือวันวันลงเลยนะครับวันต่อวันเลย เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ